ฮานอยเวียดนามนะคะ พร้อมไหลพร้อมปังวันนี้นะคะอ่ะใครพร้อมแคปแคปค่ะ
เตือนวิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หากบุคคลใดที่ปรากฏในภาพหรือวิดีโอนี้ ไม่ต้องการให้นำเสนอหรือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล กรุณาแจ้งแอดมินเพจและทางเพจไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
นะคะทุกคนนะต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าตัวเลขอยู่กับอีกเครื่องหนึ่งเนาะก็เริ่มต้นไลฟ์สดใหม่นะคะเนาะเริ่มไลฟ์สดใหม่เนาะฮานอยเวียดนามวันนี้พร้อมไหลพร้อมปังนะเดี๋ยวให้แนวทางเลยนะคะเนาะ ฮานอยเวียดนามนะคะ พร้อมไหลพร้อมปังวันนี้นะคะอ่ะใครพร้อมแคปแคปค่ะ ฮานอยเวียดนามวันนี้พร้อมไหลพร้อมปังแคปค่ะ ลาวรวมลาวทูเดย์ลาว VIP แล้วก็ลาวต่างๆนะคะ Put together นะคะ ใครพร้อมแคปแคปค่ะ พร้อมรวยพร้อมปังแคปค่ะ 5 4 3 2 1
กติกาการให้คะแนน 3 ตัวตรง 250 แต้ม 3 ตัวโต๊ด 50 แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน 4 ตัว 2 ตัวตรง 25 แต้ม 2 ตัวกลับ 12 แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน 8 ตัว วิ่งบน 3 แต้ม วิ่งล่าง 4 แต้ม การให้คะแนนเป็นไปตามความเสี่ยงทางคณิตศาสตร์ ที่ผ่านการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ